เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็เก่งครบสูตรจริงๆค่ะสำหรับคุณมนัสนันท์บุญโตนะคะหรือที่ใครๆรู้จักกันในวงการในนาม CEO คนเก่งของ Angle Beau Media Group นะคะแล้วก็บรรณาธิการนิตยสาร Talent Kids and Teens ผู้คร่ำหวอดในวงการเดินแบบเด็กนะคะแล้วก็แฟชั่นดีไซน์เสื้อผ้าอย่างมีสไตล์นะคะนอกจากนี้ยังรั้งตำแหน่งผู้บริหารสถาบัน The Star Model Thailand สถาบันพัฒนาศิลปินมาสร้างโมเดลนะคะหรือว่ากลุ่มนายแบบนางแบบทุกวัยให้มีความสามารถในเรื่องของการเดินแบบร้องเพลงการเต้นและก็การแสดง โดยได้จัดงานการประกวดนะคะ The Star Model Thailand 2021 และงานมอบรางวัลนะคะ Star Media International Award 2021 ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2 นะคะไปเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อเฟ้นหาดาวเด่นทั้งชายและก็หญิงนะคะมาต่อยอดในวงการบันเทิงณซีคอนศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมตัดสินในเวทีนี้ครับเพราะว่าผมเชื่อว่า ยังมีอีกหลายเวทีครับในประเทศไทยที่พร้อมที่จะให้เด็กๆหลายคนครับที่อยากแสดงความสามารถพิเศษอยากแสดงความที่มีศักยภาพ
ใช่ ครับผม
ออกมานะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราหลายคนเนี่ยปวดหัวกันมากๆเนาะเพราะว่า
นะ ครับ แน่นอนแหละ
น้องๆทุกคนวันนี้เนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถพิเศษที่ไม่แพ้กันเลยจริงๆวันนี้
อ่าฮะ โอ้โห ใช่
ยากมากครับการตัดสินวันนี้ครับ
เด็กๆน่ารักกันเยอะนะครับแบบว่าโอ้โหแบบ
ใช่ครับ
กรรมการนี่คือเล่นเอาปวดหัวเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แบบมากันแบบว่าจัดเต็มทุกชุดแล้วก็โดยเฉพาะเด็ก
ครับ
สมัยนี้เก่งมากนะฮะเดินถ้าประกวดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ตัดสินค่อนข้างที่แบบหนักใจจริงๆนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ
ใช่ครับเพราะว่า
ตัดสินยากเนาะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยบางคนแค่5
ใช่ครับ
ขวบ
ใช
โอ้ถ้าถามผมตอนผม5
่
ขวบเนี่ยผมยังนั่งเล่นอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะวันนี้ใช่น้องเขามีวันนี้มาเดินแบบมาประกวดโอ้โหสุดยอดมากๆวันนี้รู้สึกดีใจมากๆครับวันนี้ก็ขับเคลื่อนเนี่ยเขาจะดูตาม
ใช่ไหม โอ้ ครับผมนะ
character ของน้องแต่ละคนครับเพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยที่ยังเดินแบบไม่เก่งเนี่ยทางกรรมการเราเข้าใจครับเพราะว่าน้องยังมีอายุค่อนข้างน้อยยังประสบการณ์ยังน้อยอยู่ครับก็จะตัดสินจาก
ใช่ ครับผม อืม ใช่
character ความน่ารักแจ่มใสของน้องๆทุกคนครับ
อืม ใช่ครับ
และที่สำคัญในเรื่องของความมั่นใจครับ
ใช่
ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับบนเวทีเดินแบบ
ครับ
นะครับ และที่สำคัญคือความเป็น charisma คือความดึงดูดในความเป็นตัวตนของตัวเอง
ครับ
จุดนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและเป็นเกณฑ์ในการตัดสินครับ
ก็วันนี้นะครับเกิดว่า น้องคนไหนที่ได้ก็ดีใจด้วยเนาะเพราะงั้นไม่ใช่มีเวทีนี้เวทีเดียวนะครับเวทีนี้ถือว่ามาหาประสบการณ์เนาะเราเอามิตรภาพความรู้สึกที่ดีถ้าชนะก็ถือว่าได้ประสบการณ์แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเรามาเจอเพื่อนๆนะ
ใช่ครับ จริงครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทาง The Star Model Thailand นะคะได้หากิจกรรมดีๆให้น้องๆได้ทำแบบนี้ ก็ถือว่าน้องๆเนี่ยได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ แล้วก็มาหากิจกรรมทำมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับทุกการประกวดเลยนะครับ
ครับผม ครับ
คือครอบครัวครับ สิ่งสำคัญเลยคือการปลูกฝังลูกครับ
อืม
ให้แพ้และล้มและลุกขึ้นให้เร็ว
ใช่ ครับผม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักผิดพลาด เราก็จะไม่รู้จักชนะครับ
ครับผม
ทางเราเป็นสถาบันที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆหนูๆนะคะ ที่มีความสามารถที่กล้าแสดงออก จาก Flavor U ค่ะ เรามีรางวัลพิเศษที่จะมอบให้น้องๆ ก็คือ gift voucher มูลค่า
อืม
10,000 บาทนะคะ เป็นคอร์สสอนการร้องเพลงและการเต้นค่ะ
ครับผม
ผมก็วันนี้ศักยภาพน้องๆอ่ะคือตัดสินยากมาก แล้วก็ ผมมาตัดสินรางวัล Rising Star นะครับ ก็เลือก 5 คน แต่ตัดสินยากมากเพราะคะแนนมันเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยว Rising Star เดี๋ยวจะได้รู้ว่าใครจะได้ตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าจะได้เล่นละครแล้วก็ซีรีส์ครับคุณครับ
จริงๆแล้วต้องขอขอบคุณคุณเจสซี่นะครับเจ้าของ CEO นะครับของ The Star Model Thailand นะครับที่จัดงานแบบอลังการเลิศหรูมากๆเนาะวันนี้เนาะถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่จัดเวทีเปิดโอกาสให้เด็กๆที่
ครับ
มีความใฝ่ฝันนะอยากจะเข้าวงการก็มา
ครับ
เดินแบบ
มาแสดงความสามารถพิเศษมาแสดงศักยภาพได้ที่เวทีนี้ครับ
นะฮะ ใช่ ใช่ใช่ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ